ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านท่าค้อ ชุณห์ประสาทศิลป์ โรงเรียนบ้านท่าค้อ ชุณห์ประสาทศิลป์
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขต 1
ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลท่าค้อ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม บนพื้นที่ 12 ไร่ 3 งาน
ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2461
เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 402 คน แบ่งเป็นระดับประถมวัยจำนวน 64 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 164 คน และระดับมัธยมศึกษาจำนวน 174 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 27 คน โดยมีดร.พุทธพงษ์ พงพวงเพชร เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสลิสา พลาจันทร์ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีหมู่บ้านในเขตบริการทั้งหมดจำนวน 14 หมู่บ้าน สีประจำโรงเรียน เขียว เหลือง สีเขียวหมายถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ปรัชญาโรงเรียน จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ คำขวัญโรงเรียน ขยันฝึก ศึกษาดี มีคุณธรรม คติพจน์โรงเรียน ผู้หมั่นเสมอ ย่อมมีโอกาสสำเร็จ โรงเรียนบ้านท่าค้อ ได้จัดห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนในแต่ละช่วงวัย มีอุปกรณ์การเรียน สื่อการสอนที่ทันสมัย และเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญ เช่น ห้องอนุบาล และสนามเด็กเล่น ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา e-classroom ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อสร้างองค์ความรู้ ทัศนคติที่ดี และให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถ และศักยภาพผ่านกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ เช่น กิจกรรมรับน้องใหม่ วันคริสต์มาส
What's your nickname? เอมี่ ฟ้า เอมี่กับฟ้านะคะ
การทัศนศึกษา
วันสุนทรภู่
เอาหลวงพ่อเตรียมตัวออกไปฉันเพล ย่างไหวอยู่บ่ล่ะ
การเดินขบวนพาเหรด วงโยธวาทิต ดนตรีนาฏศิลป์พื้นเมือง
ถ้ามีใครสักคนที่อดทนทุกเวลา
วงดนตรีสากล
พร้อมย้อนเวลา
การเดินทางไกลและเข้าค่ายพักแรม แห่เทียนพรรษา การเข้าค่ายปฏิบัติธรรมนำชีวิต กิจกรรมเบรนยิม และการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน กิจกรรมแข่งขันกีฬาภายในและกีฬาเครือข่าย วันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งกำไรขายผัก เป็นต้น โรงเรียนบ้านท่าค้อ ชุณห์ประสาทศิลป์ ได้รับการสนับสนุนจากทุกๆฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชุมชน และชมรมศิษย์เก่าของโรงเรียนด้วยดีเสมอมา การดำเนินการจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทุกฝ่ายก็เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาการศึกษา และในโอกาสต่อไป โรงเรียนมีเป้าหมายในการพัฒนาทุกๆด้าน ให้มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เกิดการพัฒนาต่อยอด เพื่อให้การบริหารงานของโรงเรียนนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป